แดง บางคนมีน้ำหน้านี่แดง ดำ
แต่ว่าไม่มีนะ
ดำตาแดง ปานขาวก็มี
แต่เป็น
บ้านเขาน่าจะดีกว่านะ
ใครจะ แดงขาว
แต่เป็นชอบปางขาว
ไปก็แบบนี้
ปางขาวมันจะดี
ถ้าขาวมันขาวหมดตัว ขาวด่างๆดำๆนี่ไม่เอาไม่ชอบ
ขาวหมด
ไม่ต้องตับตับ
มันดูด มันดูดขี้ฝุ่นเข้าไป
ขาวด่างดำก็ไม่ชอบ
แต่เป็นไฟ ปิดแม่มันไม่หลายเลย มันปวดหัวปวดตาเลยไฟ พวกดูอ่ะปิด นี่เตี้ย เนี่ย
จะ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 มาจับอีโมโตอัปเปิลทำไมนะ
ก็อยากจับ
แล้วจะจับทำไมล่ะ
ก็จับดูเฉยๆ
ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยอ่ะ
จับไม่ได้ จับไม่ได้เหรอไข้ไม่หนาวคอยดูก่อน
แอปเปิลไม่ได้หนาว
เออดูมันเป็นหวัดเป็นหวัด
ไม่ได้ว่า
เป็นหวัด
ไม่ได้ว่า
เป็นหวัดนะ
ไม่ได้เป็นหวัด
ว่าเรื่องเป็นหวัดร้อนร้อน
ไม่ใช่
มือร้อนเป็นหวัดเป็นหวัด
เป็นหวัดตรงไหน
มันเป็นตรงรูจมูก
ตรงไหน
ตรงนี้ร้อนเป็นหวัดที่จมูก
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะมาจบรูตูดอะไร